สวัสดีครับ พบกับพวกเรามีแซดอีกแล้วนะครับ ในช่วงของทริคเด็ด
ไอเดียโดนเย้
วันนี้เรามาพูดเกี่ยวกับผลไม้เลยครับน้องป่วย
นี่เลยลูกขาวๆกลมๆก็คือ
มะพร้าวนั่นเอ
ใช่
งนี่
วันนี้นะคะทริคเด็ดที่เราจะบอกก็คือวิธีการปอกและกินมะพร้าวให้อร่อยสุดๆไปเลย
และวิธีการเก็บรักษา
ใช่อะงั้นเรามาเริ่มจากวิธีการเก็บรักษาก่อนพี่เบิร์ต
ครับผม
เวลาเราซื้อไปเนอะสมมติเราแบบได้มะพร้าวไปหลายลูกกินไม่ทันก็เอาเข้าตู้เย็นนั่นเองนะคะโดยที่เป็นตู้เย็นช่องธรรมดานะย้ำว่าช่องธรรมดา
ห้ามแช่ช่องฟรีซนะครับ คือน้ำในมะพร้าวเนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็ง มันจะทำให้กะลามะพร้าวเนี่ยแตก แล้วน้ำมะพร้าวมันจะไหลออกมา
ก็ว่าง่ายนะคะแช่ช่องแข็งจะเกิดการตูมนั่นเอง
อ่า เป็นโกโก้คันนะครับ ก็จะไม่ใช่น้ำมะพร้าวอีกต่อไป
ใช่
จริงๆเนี่ยผมว่าคนไทยเนี่ยนิยมกินน้ำมะพร้าวมาก
อืม ใช่แต่ปัญหาของทุกคนอ่ะป่วยชอบกินมะพร้าวนะพี่แต่ปัญหาคือ
ใช่มีปัญหาอะไรครับน้องป่วย
มันปอกยากมันเฉาะยากมาก
ใช่ พี่ก็มีปัญหาเหมือนกัน
คือจะเอาฟันแงะฟันก็หลุด
ไม่ได้
ไม่รู้จะกินยังไง
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ทุกคนดูนะครับนะครับ ว่าวิธีแบบปอกมะพร้าวเพื่อกินน้ำอย่างเดียวเนี่ยง่ายๆทำยังไง
ทริคเด็ดไอเดียโดนของเราก็คือสี่ขั้นตอนการปอกมะพร้าวนั่นเอง
ขั้นตอนแรกเลยนะครับ วิธีการปอกง่ายๆก็คือหาเส้นสามเส้นนี้นะครับ แล้วเราลากเส้นตรงกลาง ซึ่งถ้าเกิดซื้อมะพร้าวจากมีแซดเนี่ยเราจะมีตาปั๊มให้นะครับ จะอยู่บริเวณนี้อ่าเพราะฉะนั้นหน่อที่มันเป็นจุดกลมๆอ่อนๆเนี่ยอยู่บริเวณนี้แน่นอน อันดับสองนะครับ ลองเอามือนิ้วกดๆดู ถ้ามันแข็งๆอยู่เนี่ยครับแปลว่ายังไม่ใช่ แต่ถ้าเรากดเจอนิ่มๆอ่ะตรงเนี้ยครับรู้สึกว่านิ่ม เพราะฉะนั้นไอ้รูเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนิ่มๆตรงนี้แน่นอนครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามีดเฉือนบริเวณที่เรากดว่ามันนิ่มๆเนี่ยออกง่ายๆ เดี๋ยวเฉือนให้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นเห็นไหมครับน้องป่วย
อ๋อ
นี่นะครับก็จะเป็นรูแบบกดง่ายๆเลย ซึ่งถ้าเราเอาปลายมีดเจาะเบาๆเนี่ยครับ
เปิดเนื้อมันนิดนึง
อ่าเปิดงานนิดนึงก็เอาหลอดเจาะได้เลย
ง่ายๆ
นี่ง่ายมาก
โหนี่คือเราเจอน้ำแล้วเหรอพี่
เจอน้ำดูดได้เลย
อันดับสุดท้ายชิม อืม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเหมือนแบบได้เด็ดจากต้นมะพร้าว
ดูดจากต้นเลย
เหมือนลิงแบบปีนออกไปปุ๊บแล้วก็ได้กินเลยอ่ะ
ส่วนถ้าใครอยากจะกินเนื้อเนี่ย ส่วนใหญ่ครับจะต้องเฉาะกะลาบริเวณนี้ก็คือบริเวณก้นเนาะ
อ่า
โดยที่จะใช้คมมีดหรือสันมีดก็ได้ครับ ง่ายๆเคาะไปเลยนะครับแรงๆ จะเริ่มแตกเป็นวงกลมนี่สังเกตดูก็เคาะไปเรื่อยๆค่อยๆทำ
อ่า
แตกออกแล้ว นี
เฮ้ย่เป็นเนื้อกลมๆ
ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ช้อนตักเนาะก็ง่าย
อ๋อ ง่าย
ง่าย
สาวๆที่ชอบซื้อน้ำใส่ขวดอะไรเงี้ยก็คือแค่นี้แหละเฉาะดูดจบเลยนะคะ
ใช่ จบจบ
อ่าแต่นี้ก็เป็นทริคการเปิดกะลามะพร้าวให้กินเนื้อได้นะ
สำหรับคนที่อยากกินเนื้อครับ
ใช่อ่าสำหรับวันนี้นะคะทริคเด็ดไอเดียโดนของมะพร้าวของเราก็จบลงก่อนนะเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มีแซ่ดฟรุต ดอท คอม นะคะหรือว่าติดตามทางที่ ไลน์ ไอ จี Facebook ก็ได้นะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ YouTube ของเราก็ไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย